เอาละ
ไหนลองดูสิได้ไหม
มาแต่เช้าก็ต้องมา หาดูผลประกอบการก่อน
ได้ไหม
ได้อะไรไหม
โอ้เห็นปลาไหลหนึ่งตัว
โอ้โหได้ปลาไหลตัวน้อยหนึ่งตัว
เออ
โอ้ยปลาช่อนนิดหน่อย บรรยากาศนะครับ
อืมมัน มันยังไม่ลมแรง ถ้าลมแรงมันจะลงแต่ช่วงนี้ปลายังไม่ลง อ๋อ
แง่งไม่เอี่ยมเลยเนี่ย
ไม่เอ็มเพิ่งซื้อปีนี้
อืม
ยังไม่ได้ทุนคืนเลย
ซื้อทุกปี
<laughs> ยังไม่ได้ทุนคืนสองร้อยห้าสิบบาท
<laughs>
ได้ปลาซิวไปประมาณยี่สิบบาทมั้ง
อ่าปลายเดือนนี้แหละ ลงเยอะ
ปลายเดือนนี้จะลง
อืม
ตอนเปิดน้ำทิ้งอ่ะ ตอนนี้มันปลายังไม่มา ไม่อยาก
บรรยากาศคือสุดยอด
นี่แหละ เอาใส่ใส่ไป
ถัง
ครับ
เตรียมถังมาอย่างดีครับ โอ้ยได้อยู่หนึ่งเกง
เดี๋ยวทางนี้มา
นี่
อ่า นี่
<laughs>
มันนี่ว่าลื่นมันเพราะอะไร
ไหลลื่นเหมือนปลาไหล ไม่รู้มัน
ไม่รู้มันนี่รู้อยู่นี่ เอ๊ะ
ทำปีละครั้งก็อย่างนี้แหละ โอ
อื้ ม
ทำน้อย
ไหนปลานั่นล่ะเห็นมีปลาปลาดุกปลาช่อนอะ
ปลาช่อนนะ
ไปทางไหนแล้ว
ยี่
ไม่ใช่มันออกไปหรอวะ
สุดยอด
เมื่อเช้าก็เห็นอยู่ โอ้นี่อยู่อยู่ทางนี้ ย้อนกลับมา
อยู่ตัวนึงได้อยู่
อืมแล้วก็ไปต้มใส่น้ำเยอะๆ ใส่เกลือ ให้มันเค็มๆเออแล้วก็ซด
ได้อยู่นี่แค่นี้ก็
ได้เลย
สะสมทุกวัน